เฮ้ยเดี๋ยวนะผมต้อง
อัดต่อ จิบหายแล้วจ้า
มัน มันมีนั่นอยู่นี่หว่า มันมีไอ้แอลกอฮอล์อยู่ เดี๋ยวนะ กำลัง แอลกอฮอล์
น่าจะหลังน่าจะหลังข้างล่าง
แอลกอฮอล์แผ่น
อืม
ครับ
อืม อืม ยิงไม่โดนสักทีเลยอืม
แล้วก็ผ้าพันแผล โอเค
อืม
โอ้โฮเกือบไป
ไม่โดนเอ้า
นึกว่าโดนกัดไปแล้วกู ยังไม่โดน เป็นแผลฉีกขาดเฉย
ไม่น่าเช็คหนังให้ดีเวลายิงปืน
เฮ้ยล้มสติสิวะ
ๆ หมวกผมตกอะ หมวกผมตกอยู่ไหนวะ?
เฮ้ย
เนี่ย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 นี่นี่
ไอ้เดี๋ยวมันต้องมีของมันต้องมีของสิมันต้องมีของ
โอ้
คนมีของ
อืม
กระสุนเหลือเท่าไหร่ อืม
ยาแก้ปวด
เหลือเยอะอยู่
เหนียว
โอ้ยทำไมต้องทำไมมันหิวไวขนาดนี้กินครึ่งนึงเลยแล้วกัน
โอเค โอ้ย
ตอนนี้
เกือบแล้ว
เฮ้ยขอดูแผลหน่อย
ฮะ
ขอดูแผลหน่อย
อ้าว แผล แผลไม่ ไม่ ไม่โดนกัดอะ แผลฉีกขาดเฉยๆ
อ๋อแผลที่ขาดเฉย
เกือบไป ดี ดีที่เรารู้ตัว ดีที่แบบโดนคว้ามาได้ แล้วเรากดนั่นก่อน ไม่ ยังไม่โดนกัด เกือบไป
อืม
โอ้โฮโชคดี
อุ๊ย
ไหนเนี่ย
ของบ้านเนี่ยหนึ่งขอหาที่เล็งดีๆกันไรปืนกูมีระยะ
ของกินต้องหาของกิน
อือ มีแต่ของเน่า เนี่ย เน่าเต็มเลยนะ
ของกินของของกินกระป๋องที่มันเปิดง่ายมีไหม
อยากได้ของที่
วาน
คุณภาพ ต่ำ อยากได้ของคุณภาพต่ำจังเลย
แล้วก็มันนะปืนกูมีระยะของมัน
เฮ้ย กินน้ำก่อน ไม่ปั๊ม โอ้โฮ เมื่อกี้ใจหายมากเลย
คลิกส
คิดว่ากูโดนกัดแล้ว <chuckles>
กิล คลิก skill อืม
เริ่มร้อน ร้อนได้ไงเนี่ย ฝนตกเนี่ยไอ้เหี้ย <chuckles>
อ่ะร้อนไง
เฮ้ยเดี๋ยวโกแย่งอะ
อือ
เกือบจะไม่สบายมั้ง เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยท่านี่ท่านี่โว้ย
เออ เอวหา
ท่านี่โว้ยท่านี่ท่านี่
อืม
ขอสักตัวหนึ่ง
อืม อืม เสียงเสียงปืนใครเสียงดังวะเนี่ยอืม ท่านี่ท่านี่ อืม
อืม
ใส่กระสุน ชับ
อืม
อืม
โอ้ อืม
เฮ้ยท่านี่เร็ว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 หนูหนูมากินนมต้มมาอืม
โอ้ บ้านหลังหน้านะ มาเลย
อืม ฮึบ เอ๊ะกระสุน
โอเค
อ๋อ
รอรอหน่อยไอ้แอสซาวเลย
แกะหมดแล้วกัน
โอเค ถ้าจะเข้าบ้านต้องใช้ปืนพกดีสุด
โอ้ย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 เวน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 
เฮ้ยรถสภาพดีมากเลย เดี๋ยวนะ
เฮ้ยรถบ้านรถครอบครัว
เวนแล้วเวนแล้วเวนแล้ว
เดี๋ยว
เวนแล้วแต่
เข้าไม่ได้
โอ้ดีทุกอย่างเลยน้ำมันไม่มี
ไหนอยู่ไหนเนี่ย
เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
อยู่ไหนเนี่ย อยู่อยู่ไส พวกซุยไซ
ไม่ตามกันมาก็เงี้ย
พวกซุยไซ บอกยิงปืนหน่อย
เจอกัน
ยิงปืนบอกหน่อยว่าอยู่ไส
ยิง ก็ยิงอยู่เมื่อกี้นะไม่ได้ยินเหรอโอ้เดี๋ยวนะ
เปลืองกระสุน
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยชิบหาย
ระวังระวัง
เฮ้ย
แล้ว
โอ้ย
โอ้
มาแต่จะ
ว้าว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  ว้าว ยืนนิ่งๆก่อน สามสองหนึ่งเฮ้ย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 
อืม อืม
เกือบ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 
โอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
หนึ่งสองหกเก้าแปด ขอบคุณมาก
ปุ๊บ อืม
แล้วก็
แรงคัตเตอร์
สักประมาณสักกี่กล่องสุดท้าย
อืม
กูพาใครมา
สองกล่องสุดท้าย คือญาติมาพาญาติญาติมานั่นแหละ ญาติเขาอยากร่วมวงด้วย
อืม
พอดีว่าพอดีว่าทางนี้ญาติเยอะ
คุณ
การส่วน เพราะว่าลูกซองถ้ามีอากาศเต็มตลอดเวลาเว้ยในเมืองอย่างเงี้ย
อืม
จำไว้ทุกปืนต้องเต็มตลอดเวลาในตัวมึงอ่ะ ห้ามอันไหนไม่เต็ม
อืม
โซโร
อืม
เกมนี้มีปืนก็ห้ามประมาทเพราะปืนไม่ช่วยมึงเวลาบางเวลา
เจอมาแล้วไง
อืม
ยิงระยะประชิดนี่ไม่ใช่ลูกซองนี่ยิงไม่ตายงง logic ที่
อืม
อืม
อืมโอเคเตรียม
ใส่กระสุนมันเบาอะไรยิงระยะประชิด
ซอส ซอสมะเขือเทศอ่ะเก็บ
โอ้ยโป้งตกใจโอ้โหไอ้เหี้ยหัวใจจะวาย
ไหนไหนไหน
ไอ้ปัดปัด
เดี๋ยวโทษหน่อยโทษหน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรการเองกันเอง
ปัด
โอ้
นี
ปัด่
นอนลงไปอือ
ปัด
อืม
อีเข้าไปช่วย
ไม่ต้อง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 เอามาพอเคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
อ๋อ มีของกินบ้างไหม
นี่ล่าสัตว์
เดี๋ยวนะนี่มันบ้านหลังเดิมไม่ใช่เหรอ
เนี่ยมี นะ คนละหลังแต่ครัวไม่เหมือนกันมีมานะแต่ว่าจัดการดิ
คนละหลัง เฮ้ยญาติมา ญาติมา
โอ๊บ
ญาติฝั่งญาติฝั่งไหนมาเนี่ย
บ้านมึงพก เอ็ม สิบสี่ ด้วย what the fuck
อ๋อก็เนาะไม่แปลกใจครับ
เฮ้ยเนื้อตากแห้ง แครกเกอร์ เฮ้ย
เนี่ย
ฮะ
มีแห้งมีแห้งใครเอาบ้าง
บ้านมึงพก เฮ้ย
อ่ะมีแห้งไป
กุญแจรถ
อ่ะมีแห้งวาง
เอ๊ะกุญแจรถแฟรงค์เดี๋ยวนะกุญแจรถแฟรงค์คริสวายูไลท์
เฮ้ยคันนั้นเปล่าไอ้คันนั้นเปล่าเราไปดูดิ
อ๋อ เดี๋ยวนะคันนี้เหรอคันนี้อยู่หน้าบ้านนี่เหรอ
ในนี้มีอะไรบ้างนี่วิตามิน
ไม่รู้
ในบ้านนี้ของเยอะว่ะบ้านทหารเก่า
ไม่ใช่
น้ำอารมณ์
ไม่ใช่นะ
เก็บ
คันนั้นเหรอคันสีฟ้าแล้วเหรอผมเมื่อกี้ผมผมปิดปิดกุญแจปิดรถปิดรถมาใส่กุญแจติดมือไว้ได้แน่ๆเลย
กระสุนเหลือเท่าไหร่
ใช่มั้งลองไปดู
รถเราแหละใส่รถเราที่มาแหละมันมันไม่ใช่ไม่ใช่เปิดแล้วไม่ติดอ่ะ
ยิงระยะนี้ไม่ตาย
กระสุน
ได้เวลาเล่นเพลง
อืมกระสุนมีอยู่สี่บวกหนึ่ง เดี๋ยวข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ไม่มีอาหารว่ะโอเค โปรตีนแคลอรี่สองร้อยเลยเหรอโอเคก็ได้อยู่ เปิดกระป๋องก่อนหิวก่อนหิวข้าวหิวข้าวแดงแล้วแดงแล้วไม่ไหวแล้ว
อย่านะกูมีแซกนะ
อืม อืมฮึ ข้างในนี้มีอะไรบ้างโอ้แท่งเหล็ก อืม กาวประสานไม้ขอบคุณครับ
อย่าเข้ามาฟาดด้วยแซกโซโฟน
อืม
แล้วก็ไฟ
โอ้
ไฟไฟรถไฟรถ
แซกโซโฟน
ไปนี่
ใครจะแต่งใครจะแต่งรถเอานี้ไปด้วย
โอ้บ้านหลังใหญ่ว่ะหลังนี้มินี่ หลังใหญ่ฮะตรงนี้อะไร
ไปไปไปตามไปตามไป
โอ้มีว่ะมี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 เสียงเคาะประตูอยู่
กูจะไปเล่นดนตรีให้เขาฟังแป๊บนึง
<laughs>
ป้อง
ไม่โดนวุ้ย
ไปหาเจ้าของบ้านกันเจ้าของบ้านครับผมเล่นดนตรีให้ฟังครับ
<laughs> เปิดออกก่อน
อืมเดี๋ยวเดี๋ยว
เข้า
ขอกินยาแก้ปวดแป๊บนึง
สวัสดีครับพี่
ดนตรีเพลงร็อก
เอ้ยข้างหลังข้างหลัง
เพลงร็อก
ไปนะ
เอ้ย
เพลงร็อก
อืม
เพลงร็อก
ปุ๊บ อันนี้การสะเทือน มีการสะเทือนเศษเหล็กแล้วก็แผนที่เดี๋ยวนะแผนที่เราอ่านแล้วป่ะ
ทำไมบ้านนี้มัน เกลื่อนจังวะ
เฮ้ย
อ่ายังไม่ได้อ่าน
มีเสียงอยู่ มีเสียงอยู่มีเสียงอยู่ไหนวะ
โอ้ยนาฬิกา นาฬิกาปลุก
หน้าบ้านหน้าบ้าน
เอ้ยหน้าบ้านเหรอ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
อืม อืม อืม
อืม
เดี๋ยวใส่ลูกศรอัน อืม
ตู้เสื้อผ้าโฟม
ดูหน่อยสิกระสุนเหลือเท่าไหร่อ๋อร้อยเก้าไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงได้ยิงยาว
โอ้ตรงนี้ตรงนี้มีมีแค่นี้ ไปไหมครับมีนะ
ไอ้พวกสิงองค์พันทั้งหลายเอ้ยน้ำอารมณ์
ห้องนอนห้องนอนห้องนอน โอเคไม่มีอะไร ห้องน้ำ ไม่มีอะไรโอเค
อืม
ไม่มีได้เลย
สิงน้ำอัดลม
มันจะมืดไว มันจะมืดไวมากเลยในเกมเนี้ยเกินไปแล้วนะบางที
สิบนาทีครึ่งครึ่ง
อืมฮึ
ไม่ได้เร็ว
อืม
อยากให้ปรับเป็นสองชั่วโมงหนึ่งวันไปเลย
โอ้เอา
โอ้โห
ปรับเงินหน้าหนาวมึงเล่นกันให้ตาเหลือก
เออ
ตรงนี้มีอะไรโอ้ชุดปฐมพยาบาลกับยานอนหลับ
แกต้องพกไฟฉายแล้วฟิวไม่งั้นแกมองอะไรไม่เห็น
อืม
โอ้ยถ้ามีตาแมวช่วยได้เยอะ
แอลกอฮอล์แผ่นเข็มเย็บแผลกับสำลีก้อน มี
ตกหนักเยอะ
มันก็ตกหนักนี่แหละพวกเนี้ย เฮ้ยอะไรวะ
เดี๋ยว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  เดี๋ยววิ่งไปที่เรื่องก่อนมันถูกน่าจะวุ้แต่เจ๊มาแน่เลย
ฮึบ
มองมุมสูงไว้
อยู่ทางไหนนี่
จะได้เห็น รอบ อยู่กันไม่ไว้ก่อนนี่กำลังวิ่งมารถวิ่งไปรถ
อือฮึ
กุญแจรถใครวะเนี่ยไม่อยู่
อยู่บ้านข้าง
อืม อืม ไม่มีนะ อันนี้ใครในรถ
โอเค ผมเอากุญแจรถนี่มาจริงด้วย
ไม่มี
โอเค
ไส้ดี
เอากุญแจรถใส่
โอ้บ้านข้างโว้ย
เอาเอากุญแจรถใส่คารถไว้เลยไว้เลยได้ไหม
ได้เสียบไว้ที่เราได้เลย
โอเค แม่งเผยไปถอดมา
โอ้บ้านนี้พกปืนพกเลยจริงๆขอกระสุนแล้ว
อืมฮึ
ครับ กันน่าจะดีละคุณ
มีไรเนี่ย
อืมบอกบ้าบ้าข้างๆโว้ย
มาข้าง
โอเคกำลังวิ่งกลับไป โอ้ยปวดแผลอีกแล้วกินยาแก้ปวดแป๊บ
ๆอืม เดี๋ยวก่อนนะ อืม
อืม
ไม่มีโอ้โหฝนตกหนักนะตู
มีน้ำมีน้ำมีน้ำ
อืม อืม อึด นอนหลับไปเถอะเจ้ อืม
ไปดูฝนฝนตกบ่อยแล้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว เปิดกระป๋องก่อน
มีผีเจ้นี่หนึ่งคน
โอ้เปียกแฉะนะตู
อืม
อืม อืม
อื้อหือเสียง
บ้านหลังนี้มีใครอยู่ไหมครับ ไม่มี
นี่ไงเจ้าของบ้านอยู่ข้างนอกเนี่ยอืม
<laughs> เจ้าของบ้านตายไปแล้ว หยุดก่อนอย่าเพิ่งข้าม
อืม
อืม skill เท่าไหร่แล้วเนี่ย skill เท่าไหร่แล้วอ๋อจะถึงจะถึงเลเวลสองแล้ว อืมฮึ
เช็คเพื่อนเหรอ เสียงในบ้าน
อืมฮึ อยู่ในบ้านใช่ไหม นั่นไงว่าแล้วนั่นไงลงมาแล้วลงมาแล้ว
หยุด
ลงมาแล้ว
อืม
โอ้ยลั่นลั่นลั่น เอ๊ะข้าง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  ข้างข้างอืม โอ้มืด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 แล้ว
โคดดิ้ง
แลนแคสเตอร์เป็น
อู้
ตกหนักเกินบังบังเสียงหมด
บังวิสัยทัศน์หมดเลย เดี๋ยวเปิดทางไปให้
เออ อืม ถือไฟถือไฟข้างนึงถือปืนพกข้างนึงได้ใช่ไหม
ได้ได้
เยอะ
ได้มามามาแล้วมาแล้ว
เยอะ
แต่ก็ตั้งตั้งไฟฉายไว้เป็นมือรองนะ
มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยชิบหายละ
มันอยู่
อืม
อืม
เดี๋ยวขอส่องหลังให้ก่อน
อยู่บนบ้านเสียงอย่างเยอะเลย
เดี๋ยวนะทานทำมาไหมทานอ๋อทานแล้วว่าเอามาอีกสองก้อน ไม่ไม่ต้องไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเท่าไหร่
อ๋อบ้านหลังนี้มันเป็นบ้านที่เหมือนผู้รอดชีวิตมาอยู่
อืมอะไรเยอะใช่ไหม
อืม
แต่ก็แหก
เออต้องเปลี่ยนปืนแล้วว่ะ Lancaster ก็ปืนจะหมดละเดี๋ยวเราเอาปืนซองก่อน
คือ
เฮ้ยแต่ว่าออกมาอยู่พร้อมกันหน่อย
เดี๋ยว
เปลี่ยนปืน
อืม
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮึ ฮึ เอ้า
ไม่รู้เรื่องครับสูบบุหรี่ข้างใส่ผมอยู่ ฉันนั่ง
ทั้งหมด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 
อือ
ไป
อือ
แต่เธอก็จริง
แล้วขอซูมออกก่อนมีตัวข้างหลังไหม
โอเคเดี๋ยวขอเป็นปืนก่อนไปนึง
จะกลับได้ไหมเพราะว่าตอนนี้ดึกแล้ว มืดละ
เอาบ้านหลังนี้ให้ให้ให้เสร็จกัน
เอาเถอะ
อืม
โอเคตู้สองแล้วตอนนี้
ตอนนี้ถือไฟก่อน เพราะตอนนี้เป็นคนถือไฟเดี๋ยวมืด
อยู่ชั้นบน อยู่ชั้นบนอะเดี๋ยวชั้นบน
เด็กกระสุนกัน
อืม
อ่านะ ข้างบนเสียงมันกัน
เฮ้ย
ดำให้ดำให้ดำให้ไม่ฟังไม่ฟัง
อย่าเบียดสิอย่าเบียดสิ
ภาวะระวังไหม
อืม
ระวังระวังระวัง
ทรงติง
เนี่ยตอนเนี้ยภาวะสองตัวเนี้ยสองตัวเนี้ย
เดี๋ยวขอเปิดประตูตรงนี้ก่อน
มาเปิด
อืม
อืม อ่าเปิดมีไหมไหม เนี่ยเราเนี่ย
ตรงนี้ไม่มี
มีไหม
ห้องนี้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 ก่อน
ชั้นล่างกำลังมาชั้นล่างกำลังมาให้ดูข้างล่างกัน
ห้องนี้ก่อน อืม
มีไหมมีไหม ไม่มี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 
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยยึด
ตายไหม
ตาย
อืมโอ้กระเป๋าใหญ่ด้วยโอ้โห
อืม กระเป๋าใหญ่ใช่ไหม
กลับบ้านเอากลับบ้าน
กระเป๋ากระเป๋าเดี๋ยวเก็บให้
อ๋อมีมากระเป๋าเป้อ่ะเอาไปกระเป๋า
เดี๋ยวเก็บให้เดี๋ยวเก็บให้
ถุงมือด้วยขอถุงมือหน่อย
โอเค
กุญแจบ้าน
โอ้ทีที
โอ้ มันเปิดประตูมาหามึงแล้ว
เนี่ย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 
โอ้ยเหี้ยสมมติ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวมัน
เฮ้ย เฮ้ย
ออกมาก่อนออกมาก่อนเยอะเยอะเยอะ
ออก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 มันออกมันออกมันออกมัน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้โห ดูดิ
โอ้ยเหี้ยเยอะมากเยอะมากเยอะมากเคลียร์มาเคลียร์เคลียร์เคลียร์
เยอะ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 
ต้องเคลียร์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 
โอ้โหนี่เคลียร์ได้ทั้งวันเลยมั้งเนี่ย
อืม
เคลียร์ได้ทั้งวันเลยมั้งเนี่ย
อืม
อืม อืม ไม่มีนะ
เยอะ
โอ้ดีดี อืม
ให้พวก
อืม
ยืนตรงเฉยๆให้ยิงเฮ้ยเฮ้ย
ลำ
อึ๊บ
เราเราเรา
มึงเข้ามามึงเข้ามา
กึ๊
ลงไปลงไปอืม
โอ้เฮ้ย
ระยะประชิดต้องเล่นอย่างนี้แหละปืนกูปืนกระสุน
เอ๊ะเดี๋ยวนะกระสุนกระสุนเหลืออยู่นี่ว่ะ เฮ้ยอืม
สมหมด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 โอ้ย ทวัดทวัด
เฮ้ยอืม อืม
โอเคโอเค
ตีทำไมมันชักลูกกระสุนไม่ได้เนี่ยหึ
โอ้โอ้โอ้ มาคนเดียวมีหวังตายแน่ชอบเมื่อกี้
เอ้ย
อืมอืม
เอ้ยเอ้ย
มันอยู่เยอะ
กระสุนเหลือเยอะเท่าไหร่นี่
เยอะ
อ๋อ
กินไปเมื่อกี้เองไม่อยู่เยอะ ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่มีนะ
เอามาอันตมาอันตมาอีกมีตัวมา อืม
อืมเราเต็มเอาเอาเอาให้เต็มเอาให้เต็ม
เอาแล้วเลย
อ่ะ ไปเคลียร์แล้วมั้ง
อ่ะเก็บของก่อน
มีตัวหนึ่ง
โอ้ยยัง
เอ้ยเอ้ยมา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 ตัวมาอืม
มีตัว อ๋อจู่ๆจะมืดจู่ๆก็สว่างจู่ๆจะมืดจู่ๆก็สว่างวะ
เหมือนเมฆกันมาเมฆอืม
กลับบ้านกันเถอะ
อืมเดี๋ยวอยากแก้ปวดไปนึง
อ่ะ กินข้าวแป๊บหิว
ไปเดี๋ยวรอกันรอกัน อืม
เดี๋ยวรอก่อน
รอเปิดไฟฉายหน่อยโอเค
ไปแล้ว
อืมไปไปไป
เดี๋ยววิ่งนำไป
โอ้ยเดี๋ยว
โอเคการเล็งเวลห้าประตูศูนย์เวลห้าต่อไปสามพัน
ไปจิวขึ้นมา
เอ็กซ์ พี ยี
ดี
ยีด
หน่วยวิ่งเร็วหน่วยวิ่งเร็วชาร์จ
วิ่ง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  <laughs>
มีขับนะตอนนี้เอามืดละเดี๋ยวผมขับชนเลย
ฝนเริ่มซาลงแล้วมั้ง
อืมเก็บ
อืม
เปียกแฉะอืม
เดี๋ยวขอขึ้นด้วย โอ้โหปืนโต
บนน้ำขังนี่มันวิ่งยากหน่อย
อืม
โอ้ละไนคือ